สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆ มาดูวัวนะครับผม วัวกินหญ้า เสร็จปั๊บก็กินฟางนะครับ ช่วงนี้หน้าหนาว เข้าสู่หน้าแล้ง หญ้าก็จะเหี่ยวตายหมดนะครับผม อันนี้ก็ขน เราก็เลี้ยงหลายอย่างอยู่นะครับผม ตอนนี้เก็บมุ้งออกแล้วครับ หน้าหนาวยุงไม่มี ยุงตายหมด หมูตัวเล็กแล้วก็มีนะครับผม หมู นะครับ ให้กิน ส่วนมากเราจะให้กินหญ้านะครับ กินพวกหญ้าหวาน หญ้าเนเปีย ก็ยิ่งชอบนะครับ หมูนะครับ เลี้ยงง่ายครับอันนี้ ของเรานี่ก็มีอีกนะครับผม ไก่ เราโละไว้ ไก่ก็มี แต่ก็เหลือน้อยแล้วครับ เมื่อก่อนมีเยอะมาก ทีนี้ก็เหลือนิดนึงนะครับ ไก่ ไก่เสร็จปั๊บ นี่เลยครับเพื่อนๆ มีปลาครับ ตะพาบน้ำก็มี ปลาก็มี ตรงนี้นะครับ เราจะเลี้ยงไว้หลังคอกวัว